Ice cream. Ice cream.
มาแล้วค่ะรถขายไอศครีม ที่เซเลน่าบอกว่าจัดส่งพิเศษ เพลงและวิดีโอไอศครีม จะวางจำหน่ายในวันที่ 28 สิงหาคม สดใสสมกับเป็นเพลงไอศครีมจริงๆค่ะ ทำเอาเราละลายไปกับความน่ารักสดใสของไอศครีมทั้ง 5 รส ลิซ่าก็ดูแสนซนน่ารักน่ารัก เซเลน่าก็สวยใสเซ็กซี่เล็กๆ กับชุดบิกินี่ อยากจะกระโดดขึ้นรถไอศครีมไปรับสาวๆพร้อมกับเซเลน่าแล้วค่ะ แต่ก็อยากรู้จริงๆค่ะว่าถ้าเซเลน่าใส่บิกินี่แล้วสาวๆ Blackpink เขาจะใส่ชุดอะไรกันค่ะ ทีเซอร์วิดีโอที่ปล่อยออกมาซ่อนชุดของสาวๆ เห็นเพียงแค่คอและสร้อย และก็ดูเหมือนว่าสร้อยของลิซ่านั้นจะใหญ่มาก มีทั้งสร้อยไข่มุกและโซ่สีทองค่ะ อันนี้เดาว่าอาจจะมีท่อนแรปของลิซ่าหรือเปล่านะคะ คงต้องรอลุ้นกันพรุ่งนี้ สมาชิกคนที่ 5 ของ Blackpink อย่างเซเลน่า เธอน่ารักมากเลยค่ะ ดูใส่ใจและก็ยังดูตื่นเต้นเอามากๆ ที่ได้ร่วมงานเพลงครั้งนี้ เซเลน่าเธอโปรโมทเพลงนี้อย่างมากมาย ทุกช่องทาง ทำให้รู้สึกภูมิใจไปกับสาวๆ Blackpink เชื่อว่าสาวๆเองก็คงตื่นเต้นอย่างแน่นอน อย่าลืมพรุ่งนี้ 28 สิงหาคม เวลา 11 นาฬิกา เรามีนัดกินไอศครีมกับ 5 สาว Blackpink ค่ะ